ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างเหมาบริการครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาว nuttida wangmonmom จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาสารสนเทศศาสตร์ ปัจจุบันปฏิบัติงานตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคำตากล้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร การประเมินผลงานและคุณลักษณะการปฏิบัติงาน ผลงาน หนึ่ง ด้านการปฏิบัติงาน มีการจัดทำแผนการดำเนินงานพัฒนาห้องสมุดประจำเดือน มีการทำทะเบียนสื่อความรู้ทุกประเภท มีการอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการทั้งภายในและภายนอกห้องสมุด มีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชนในรูปแบบที่หลากหลาย มีการจัดทำจดหมายข่าว วี อาร์ รายงานประชาสัมพันธ์ประจำเดือนไปยังภาคีเครือข่าย เพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ สอง มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานด้าน ไอ ซี ที ภายในห้องสมุด มีการจัดทำเพจเฟซบุ๊กเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ มีการจัดทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ มีการรายงานกิจกรรมต่างๆ ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ สาม ด้านการวางแผน มีการเข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู ครูกศน.ตำบล และบุคลากรทางการศึกษาประจำเดือน เพื่อขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมรับมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เพื่อนำไปสู่การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นที่กำหนด และข้อสั่งการแนวปฏิบัติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ สี่ ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุดที่หลากหลาย กิจกรรมเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยที่เข้ามารับบริการห้องสมุด โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต กระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจรักการอ่านและพัฒนาเป็นนิสัย เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งข้อมูล การอ่านออนไลน์ทำให้ผู้เข้าร่วมสามารถเข้าถึงหนังสือและข้อมูลต่างๆ ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สอง กิจกรรมระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ กระตุ้นให้ผู้เข้าร่วมใช้จินตนาการในการเลือกสีและรูปแบบในการระบายสีบนตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ เพื่อพัฒนาทักษะด้านศิลปะ การระบายสีช่วยพัฒนาทักษะทางศิลปะ เช่น การเลือกสี การใช้สี และการผสมสี และเพื่อเสริมสร้างสมาธิและความละเอียดรอบคอบ สาม กิจกรรมวาดภาพระบายสี เพื่อส่งเสริมให้เด็กและผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ใช้จินตนาการและการแสดงออกผ่านงานศิลปะ เพื่อฝึกฝนให้ผู้เข้าร่วมจดจ่ออยู่กับงานที่ทำ ช่วยเพิ่มความอดทนและความตั้งใจ พัฒนาทักษะด้านอารมณ์และจิตใจ เป็นช่องทางในการระบายอารมณ์ ลดความเครียด และสร้างความผ่อนคลายให้แก่เด็ก สี่ กิจกรรมระบายสีกระเป๋าผ้า ดี ไอ วาย เพื่อพัฒนาทักษะด้านศิลปะ การออกแบบ ฝึกฝนการใช้สี การจัดองค์ประกอบ และการระบายสีบนผืนผ้า ปลูกฝังแนวคิดรักโลกและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า กระตุ้นให้ผู้เข้าร่วมเห็นความสำคัญของการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ลดปัญหาขยะและมลพิษ ห้า กิจกรรมเกมเสริมทักษะการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการคิดและการแก้ปัญหา ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ การวางแผน และการตัดสินใจ เพื่อพัฒนาการทำงานเป็นทีม ฝึกการสื่อสาร การแบ่งหน้าที่ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น กระตุ้นความสนุกและแรงจูงใจในการเรียนรู้ ทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องสนุก ลดความเครียด และเพิ่มความกระตือรือร้น หก กิจกรรมการจัดบอร์ดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน เพื่อกระตุ้นความสนใจในการอ่าน ดึงดูดให้ผู้เข้าชมเกิดความสนใจและอยากอ่านหนังสือมากขึ้น สร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ ทำให้พื้นที่อ่านหนังสือหรือห้องสมุดมีความน่าสนใจและดึงดูดให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการมากยิ่งขึ้น เจ็ด สื่อส่งเสริมการอ่าน เพื่อกระตุ้นความสนใจและสร้างนิสัยรักการอ่าน ทำให้การอ่านเป็นกิจกรรมที่สนุกและน่าสนใจ เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ แปด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหมุนเวียนสู่บ้านหนังสือชุมชน เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ทำให้การอ่านเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนในชุมชน เพิ่มโอกาสการเข้าถึงหนังสือและแหล่งเรียนรู้ ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงหนังสือได้ง่าย โดยไม่ต้องเดินทางไปที่ห้องสมุด เก้า กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชน ทำให้ประชาชนในตลาดและพื้นที่ใกล้เคียงสามารถเข้าถึงหนังสือและแหล่งเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น สร้างโอกาสในการเข้าถึงหนังสือสำหรับผู้ไม่มีเวลาไปห้องสมุด สิบ ให้บริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ผู้ใช้บริการสามารถยืมทรัพยากรสารสนเทศ ห้า ด้านการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอคำตากล้า มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่านและการเรียนรู้ โดยจัดให้มีมุมต่างๆ ให้มีความหลากหลาย เป็นประโยชน์ต่อทุกช่วงวัย เช่น มุมเด็ก มุมนิตยสาร มุมวารสาร มุมหนังสือพิมพ์ มุมนั่งเล่น และมีการทำความสะอาดภายในและภายนอกห้องสมุดทุกๆวันทำการ หก ด้านการทำงานร่วมกับชุมชนและเครือข่ายการเรียนรู้ ร่วมออกตรวจเยี่ยมด่านให้บริการประชาชนในช่วงรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในเทศกาลปีใหม่ พร้อมมอบหนังสือพิมพ์ อาหารและเครื่องดื่มให้กับด่านบริการประชาชนในช่วงรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เขตพื้นที่ตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ณ เขตพื้นที่ตำบลคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ร่วมอยู่เวรร้านมัจฉากาชาด งานรวมน้ำใจไทยสกล จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อหารายได้นำมาใช้จ่ายในกิจการสาธารณกุศล ตามวัตถุประสงค์ของสภากาชาดไทย ณ บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร ร่วมทำโรงทานข้าวจี่โดนัทในการบริจาคโลหิต โดยมีภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่น สภากาชาดไทย ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต เพื่อไว้ใช้เป็นสาธารณกุศลในกิจการรักษาพยาบาล ณ หอประชุมโรงเรียนคำตากล้าราษฎร์ประชาสงเคราะห์ จังหวัดสกลนคร คุณลักษณะการปฏิบัติงาน หนึ่ง ความรู้ความสามารถและความอุตสาหะในการปฏิบัติงาน มีความรู้และมีความเข้าใจเกี่ยวกับงานที่ทำ งานที่เกี่ยวข้อง เครื่องมือที่ใช้ในการปฏิบัติงาน รวมทั้งขยันหมั่นเพียร ตั้งใจทำงานโดยไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค มีการปฏิบัติงานนอกเวลาได้เป็นอย่างดี สอง ความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายโดยเต็มใจ มุ่งทำงานให้สำเร็จลุล่วง ยอมรับผลที่เกิดจากการทำงาน ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมความรู้ ความสามารถ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก ณ โรงเรียนเทศบาลคำตากล้า จังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับจังหวัด แบบออนไลน์ ในโครงการวันรักการอ่านประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับกลุ่มสนม แบบออนไลน์ ในโครงการวันรักการอ่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม การปฏิบัติตนเหมาะสมกับเป็นผู้รับจ้างของหน่วยงานราชการ ทุกๆวันจันทร์ของสัปดาห์ เวลา แปดนาฬิกา ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธง สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่ง เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ สกลระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ทุกๆวันพุธของสัปดาห์ จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรม ห้า ส เพื่อพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ สกลระดับอำเภอคำตากล้า ทุกๆเดือน สกลระดับอำเภอคำตากล้า ร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู ครูกศนตำบล และบุคลากรทางการศึกษาประจำเดือน และประชุมรับมอบนโยบายต่างๆ ณ สกลระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร พระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ร่วมประชุมรับมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงาน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ และเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของวันครู ณ โรงเรียนอำเภอคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ จังหวัดสกลนคร เข้าร่วมรับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สังกัดสำนักงานสกลประจำจังหวัดสกลนคร สี่ ความริเริ่ม มีความสามารถในการคิดริเริ่มปรับปรุงผลงานให้เกิดผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น รวมทั้งมีความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ นำมาใช้ประโยชน์ในองค์กร ห้า ความร่วมมือ เข้าร่วมกิจกรรมลอยพระประทีปพระราชทาน สิบสอง เพ็งไทยสกล จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด สกลสกลนครเกม ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดสกลนคร ร่วมการแข่งขันต้านภัยยาเสพติด กลุ่มสนม ครั้งที่ แปด สนามกีฬาจังหวัดนครพนม และสนามกีฬาโรงเรียนปิยมหาราชาลัย จังหวัดนครพนม ร่วมการแข่งขันกีฬาสกลอีสานเกมครั้งที่ แปด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ สนามกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดสกลนคร และสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร